ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ Lifestyle Madame Pimmy Channel นะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวขนมในยุค เก้าสิบ ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้หวนระลึกถึงวันวานได้คิดถึงขนมที่เราเคยทานตอนเด็กๆกันเนาะ นี่ค่ะ วันนี้มีผู้ช่วยมารีวิวด้วยนะคะ ชื่อน้องกิมจิค่ะ เดี๋ยวรีวิวน้องแมวกันเลยนะคะ กิมจิเขาเป็นเด็กกำพร้าค่ะ นะคะ โดนโดนทิ้ง คุณพิมพ์ก็เลยรับอุปการะมาเลี้ยงใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะ ชื่อน้องกิมจิครับ หนูชื่อน้องกิมจิ ตอนนี้หนูกำลังง่วงมากเลยลูก โอ้โห นี่ค่ะ ทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม หนูดื้อมากเลยครับ อืม มารีวิวกับหมามีนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ โอ้ยงองแงงองแง โอ้ยรีวิวขนมก่อนสิลูก อ่ะ เดี๋ยวให้น้องกิมจิ รออยู่ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ ขนมชิ้นแรกนะคะ คิดว่าเพื่อนๆ น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ นี่ค่ะ แช่ดา คุณพิมพ์ซื้อมาสองสีเลยนะคะ แต่ข้างในก็คือ อุ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะ มานั่งตัก ไปนั่งข้างล่างก่อนนะลูก ข้างในก็เป็นช็อกโกแลตค่ะ ก็เป็นลูกอมโกโก้หัวโตนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ชาดา เป็นไงคะ นิดเดียวเองเนาะ <laughs> ใหญ่แต่กล่อง สมัยก่อนนะคะ สมัยคุณพิมพ์เด็กๆก็ชอบซื้อมาทานค่ะ แต่รู้สึกว่าจะมีกล่องเล็กกว่านี้นะคะ ทานเสร็จก็เป่า เป่าแบบ เหมือนเป่ากล่องอะค่ะ นะคะ นี่ค่ะ พอดีคุณพิมพ์ไป Market Village นะคะ ก็ไปเจอบูธขายขนมโบราณค่ะ ก็เลยซื้อมาแล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปลือกส้มค่ะ เปลือกส้มเค็มนะคะ นี่ค่ะ เปลือกส้มเค็มก็ เมื่อสมัยเรียนก็ชอบแอบเอาไปทานในห้องนะคะ ก็แบบแก้ง่วงได้ดีมากเนาะ อ่า นี่เลยทำให้เราฟันผุนะคะ ทำให้เราต้องถอนฟันไปหลายซี่ก็เพราะขนมนี่แหละค่ะ ตังเมไม้นะคะ อร่อยมาก ชอบมากเมื่อก่อนต้องทานทุกวันนะคะ โตมาก็เลยฟันผุค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมาก ใครเคยทานบ้างคะ ค่ะ เก็บไว้ก่อนเนาะ ต่อมาก็นี่ค่ะ ชาดา ขนมกิมบ๊วยค่ะ บ๊วยเค็มอัดเม็ดนะคะ อันนี้ก็รสชาติอร่อย อ่า ต่อมาก็เป็นนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะคะ สมัยเด็กๆชอบมาก เป็นคนที่ชอบ เรียกอะไรชอบเครื่องประดับตั้งแต่เด็กนะคะ แต่ตอนนั้นก็ยังเด็กเนาะ ก็ยังไม่มีพวกสร้อยแหวนอะไรนะคะ แต่ก็ไปเห็นเนี่ยลูกอมอันเนี้ย ก็เหมือนแหวนเพชรแบบวงเริ่มเลย แล้วก็ซื้อมาใส่เล่นนะคะ เล่นด้วยกินไปด้วยเนาะ นี่ค่ะ คุณพิมก็ซื้อมาทั้งหมดสามรสนะคะ ก็มีลิ้นจี่ รสองุ่น แล้วก็รสสตรอเบอรี่นะคะ มีสามรสค่ะ นี่ค่ะ น่าทานเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ บูม บูมซิปเปอร์ นะคะ น่าจะเป็นอะไร ซิปเปอร์ สตรอเบอรี่จีจาร์ลูกอมสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูเนาะ อืม โอ้ยมีตัวอักษร มีของเล่นแถมมาด้วย ตัวเอ เย้ <laughs> บางครั้งนะคะ ตอนเป็นเด็ก เราซื้อขนมเราก็ไม่ต้องการ ไม่ต้องการอะไร เขาเรียกอะไร ไม่ต้องการการมีประโยชน์เนาะ ความมีประโยชน์ของขนม ต้องการที่สุดก็คือของแถม หรือของเล่นที่มันอยู่ในกล่อง <laughs> อย่างมีขนมยี่ห้อหนึ่งอะไรนะ นาจา อะไร อะไรนาจาอะไรสักอย่างที่มันแถมบ้านอะ แต่คุณพิมซื้อมาแบบ โอ้โห แบบหลายสิบชุดเลยนะคะ มาต่อบ้านเล่น อ่า นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เพื่อนๆน่าจะชอบนะคะ สาหร่ายทะเล เนาะ เป็นสาหร่าย สมัยก่อนก็ห่อละสองบาท นี่ค่ะ อร่อยมาก สาหร่ายทะเล <laughs> อ่า อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ จอลลี่สติ๊กนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไร คล้ายๆซูกัส นะ เป็นลูกอมนะคะ เคี้ยวหนึบหนับติดฟันนะคะ ก็จะมีรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสองุ่นค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหมากหอมเยาวราชนะคะ คุณพิมไม่ชอบทานนะคะ แต่อยากซื้อมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ นี่ก็เคยทานแล้วแบบมันขมๆเผ็ดๆอ่ะ มันรสยังไงก็ไม่รู้ไม่ชอบค่ะ อ่า นี่เลย อันนี้อร่อยมากนะคะ นี่อร่อยมาก จะบอกว่ามันแบบชอบมากเลยนะคะ สมัยเด็ก มันเป็นน่าจะเป็นผงโกโก้นะคะ ถ้าจำไม่ผิด เป็นผงโกโก้แล้วก็ตักทานเนาะ ตักทาน นี่ค่ะ น่ารัก ตอนสมัยเราเด็กๆมันก็ไม่เล็กอย่างนี้เนาะ ตอนนี้เราตัวใหญ่ ตัวใหญ่เป็นยักษ์แล้ว <laughs> ขนมก็เลยดูที่เล็กนิดเดียว ตอนนี้ก็ไม่แพงนะ แต่ก็แพงกว่าสมัยนู้นนะเนาะ อ่า นี่ค่ะ ชอบมากเลย ชอบที่สุด ชอบที่สุด และ Kitty Boy Fruit Cream Cone นะคะ ชอบแบบว่า เอามาทำไอศครีม เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโคนนะคะ แล้วก็จะมีครีมคล้ายๆยาสีฟัน นี่ค่ะ สครีมโคนนะคะ เดี๋ยวลอง ลองเล่นให้ดู ลองชิมให้ดู ไม่ได้ทานมาหลายสิบปีแล้วเนาะ ไม่รู้ว่า รสชาติจะเหมือนเดิมไหมนะคะ อ๋อ เรามี เรามีกรรไกรนี่นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กรวยไอศครีมเล็กๆจิ๋วๆนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนยาสีฟัน หลอดเขาจะเหมือนยาสีฟันนี่ค่ะ วิธีการทาน ก็จะมีปุ่มแหลมๆที่ที่ฝานะคะ เราก็จิ้มเข้าไปค่ะ จิ้มเข้าไปให้ ให้เขาเป็นรูนะคะ แล้วเราก็บีบ โอ้โห บีบ บีบยากมากเลยนะคะ ลูกเขาเล็กอะค่ะ อ่า แล้วก็บีบ บีบ บีบ บีบไปเรื่อยๆนะคะ บีบไปเรื่อยๆ <laughs> โอ๊ย กว่าจะเสร็จ เมื่อยมือ <laughs> นี่ค่ะ อ่ะ ตีต่างว่าเสร็จแล้ว สวยมากเลย นี่ค่ะ สวยไหมคะ อ๋อ กล้องโฟกัสแล้ว นะคะ สวยไหม อ่ะ ตีต่างว่ามันสวยมากแล้วกันเนาะ อืม หอม เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเหมือนเดิมไหม อืม อร่อยค่ะ แต่ถ้าเด็กๆคงชอบเนาะ นี่ค่ะ เวลาคุณพิมพ์ทานไอศครีมจะชอบกัด ชอบกัดตูดไปก่อน <laughs> อร่อยค่ะ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองทานลองไปทานดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ใส่ในกล่องเหมือนเดิม อร่อยค่ะ หวานเจี๊ยบเลย หวานมาก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดกับสตรอเบอรี่นะคะ ค่ะ แล้วก็ของเล่นที่ชอบมากอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเกมกดที่แบบเป็นห่วงในน้ำค่ะ นี่ค่ะ ชาดา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เห็นนะคะ วิธีการเล่น สมัยเด็กๆก็ไม่ค่อยมีของเล่นอะไรมากมายนะคะ ก็มีบาร์บี้ นอกจากตุ๊กตาบาร์บี้ก็มีพวกเกม เกมอะไรอ่ะ ที่เป็นเกมเศรษฐี เกมอะไรนะ โดมิโนใช่ไหมคะ โดมิโน แล้วก็เนี่ยชอบมาชอบมาเล่นแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยกดให้แบบให้ห่วงมันเข้าไปใน ในเสาแหลมๆอะค่ะ ก็จะเล่นอยู่อย่างเงี้ย เหมือนแบบสมัยนู้นยังไม่มีมือถือเนาะ ยังไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เด็กๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเท่าไหร่ นอกจาก ส่วนใหญ่ก็ activity แบบหมากเก็บ โดดหนังยาง เล่นอะไรอ่ะ เออ วิ่งไล่จับ อะไรเงี้ยค่ะ ตามประสาเด็กสมัยยุค เก้าสิบ นะเนาะ แล้วก็พอมีอันนี้เข้ามาก็ซื้อมาเล่นค่ะ แล้วก็มีเกมเศรษฐี โดมิโนอะไรพวกเนี้ยเนาะ ตอนนี้ก็ ก็อยากจะระลึกถึงวันวานวันเก่าๆเนาะ สมัยเป็นเด็กว่า เฮ้ย ครั้งหนึ่งนะ เราเคยมานั่งกดแบบ ใช่ไหม กดแบบของเล่นแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็กดสมาร์ทโฟนแทน <laughs> กดกันทั้งวันทั้งคืนนะคะ เป็นโรคติดสมาร์ทโฟนไปแล้ว เนี่ยค่ะ นี่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวนะคะ โอ้ย พลาดเป้า นี่ค่ะ เข้าไปทั้งหมดสี่ห่วง นี่ อุ้ยแม่ ขอโทษค่ะ โอ้ย หลุดหมด หลุดหมดเลย โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะไปซื้อมาลองทานหรือมาซื้อให้บุตรหลานนะคะ หรือซื้อมาดูเพื่อที่จะให้หายคิดถึงก็ พิกัดก็อยู่ที่ Market Village นะคะ แถวแถวบางนากมสิบสองนะคะ ก็แวะไปดูแวะไปซื้อได้ ราคาไม่แพงเองค่ะ คุณพิมพ์ซื้อมาเนี่ยชิ้นละ สามชิ้นน่าจะสิบบาท สามชิ้นสิบบาท อันนี้สองชิ้นสิบบาท ก็ตกอันละห้าบาท ใช่ไหมคะ อันนี้ก็กล่องละห้าบาท ทั้งหมดนี่ที่ซื้อมาก็ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ ไม่แพงเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ น้องแมว น้องแมวหลับไปแล้วนะคะ น้องแมวไม่ได้มาลาเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ คราวหน้ามีอะไรมารีวิวก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน ในตอนหน้าเนาะ ค่ะ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย